รุ่นต่อไป Thai Racing King Pro แอล สิบห้า เอ็น เอ by เอ็ม ไอ ครับ run ที่สอง run ที่สองครับ track A นี่หมายเลข เจ็ดสิบสี่ ส่วน track B ครับ หมายเลข สองหกศูนย์ track A ครับจาก Data Tech Thailand ปัญญาสุวัฒนา track B ธนทรัพย์วิเลิศพันชัยครับ เบิร์ดหลักห้า ECUShop Team Thailand ครับ มาดูใน run ที่สองครับว่า จะมีการปรับแก้ หรือว่า วางแผนยังไงครับ เพราะว่าต้องมีเรื่องของเวลา backup เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับกลับมาดูในรุ่น Pro หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ กันต่อครับ พี่ต้นครับ เอาพี่ต้นได้จากเราไปแล้วครับ ไปครับ track B ครับ สิบสามจุดหนึ่งสี่สาม ครับ เวลาเดิมเลยฮะ ส่วน track A ครับ สิบสองจุดแปดแปดหก อืม
ฮัลโหล
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้า
อ้าวสวัสดีค่ะน้อง น้องวันคะ
โอ้พี่ต้าคิดชื่อหนูนานจังเลยนะคะ
<laughs> พี่ลืมชื่อค่ะ
พี่ต้าคะหนูอยากสอบถามอะค่ะ
อ่าสอบถามได้เลยครับ
ว่ารถรถที่แข่งอะค่ะ
ครับ
คือคือหนูอะใช้ วี โอ อยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็หนูอยากจะมาแข่งขันด้วยอะค่ะ
ครับ
มันมันเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อสำหรับรถ บี โอ Body บี โอ นะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เปิดในรุ่นของพันสอง
บี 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 โอ ร้อยห้าสิบอะค่ะยามาฮ่า บี โอ อะค่ะ
เออเออเออน้องครับ เข้าใจเลยผิดหรือเปล่าครับ
อะอะอันนั้นอันนั้นรุ่นอะไรนะคะ
อันนั้นฟีโน่ครับ
อ๋ออันนั้นฟีโน่เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
น้องน้องน้องโอเคใช่ไหมครับ
ลงลงไม่ได้เหรอคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ ผิดรุ่นครับ
เออ พี่ต้าคะ
ครับผม
รถรถป้ายแดงเนี่ยค่ะ
อ่า
รถป้ายแดงอันนี้ป้ายแดงมือหนึ่งหรือว่าเขาเขาถอยหลังชนหมาเลือดหมาติดทะเบียนคะ
ป้ายแดงมือหนึ่งครับ
ออกป้ายแดงมือหนึ่งเหรอคะ
อ่าน้องเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตวางสายนิดนึงครับ เพราะดีเจต้นกลับเข้ามาแล้วครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อ่าไม่เห็นพี่มาไม่ทันน้องเมื่อกี้ครับขับ Honda Brio เครื่องร้อยห้าสิบ
อ๋อครับผมสมสวยน้องสมสวยนะครับผม
อืม น้องสมสวย
สมสวยค่ะ
อ้าวกลับมาอีก
อ้าวเฮ้ยโอ้ โอ้บ้าบอ
มาดูกันนี้ครับ เวลาครับ สิบสามจุดสองสองเก้า ครับ
speed ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อืม
นี่คือใครครับ
นี่คือ สุริยาอือนอกหรือเปล่าฮะ
บอลเทคพระรามสองหรือเปล่าเดี๋ยวดูขอดูหมายเลขอีกหนึ่งครับ
ดูก่อนฮะ ไม่ฮะไม่แน่ใจครับ ดูหมายเลขไม่ทันนะ มัวแต่รับสายน้องก็เมื่อกี้
ค่ะ
อืม น่าจะเป็นสุริยาอือนอกครับ ปอนเทคครับ
สองเก้าหนึ่งครับอนุชาแชร์บัวครับ
ครับ อินโนเวทค่ะ
เวลาที่ทำเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสองสี่เก้า นะ
ใช่ครับ ยังไม่ดีเท่าเวลา qualify ครับพี่ต้นครับเข้ามา
ครับ
สิบสองจุดแปดแปดหนึ่ง
เอาฮะต้องใส่แล้วครับ
ต้องมา
พี่ต้าคะ
อ้าว
พี่โก้ไปไหนอะคะ
อยู่ครับอ่ะพี่โก้คุยกับน้องหน่อยครับ
อ่ะ
หลับครับ
มึงมึงพอมึงเปิดไมค์ปั๊บมึงหลับตลอดมึงไม่ต้องเปิดก็ได้อ้วน
พี่โก้คะ คะ
เอ้ยของกู
ครับผม
โอ้โหไอ้
หนึ่งเก้าสี่ครับ สุภวัฒน์ภูลสวัสดิ์เรสตีดบายสเตชันเทสครับ
เมื่อกี้ไป
yes
ดูอะไรมาฮะ
เข้าห้องน้ำมาครับ
อ่า
เป็นไงฮะ
แม่บ้านบ่นอีกแล้วครับ
ว่า
อ่างูเหลือมเหรอ
งูเหลือมอีกแล้วครับ
เฮ้ย
ที่นี่ก็มีเหรอ
นี่ฮะ
โอ้ยมดของห้าบีบคอไปแล้วนะ
เมื่อวานก็เจอสองตัวครับ
เป็นไงครับผม
แม่บ้านครับเจองูครับตกใจผวาเลยครับแล้วไปแม่บ้านของสนามบุรีรัมย์ด้วย
ทำไง เออ
ครับ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวคนเข้าห้องน้ำคนต่อไปจะ
อันตรายไง
เออก็เลยตัดสินใจครับจับคองูเหลือม
ทำไง ฮะ ครับ
บีบคองูเหลือม
โอ้โห
เป็นไงครับงูเหลือมสู้ไหม
งูเหลือมปิ้นตามซอกนิ้วเลยครับ
โอ้ ยเขาบอกได้ข่าวว่างูเหลือมโกรธด้วย
ตาแดงปั๊ด
ตัดสินใจแม่บ้านไหนเหมือนจะกัดคอ
เออ
กัดคองู
แม่บ้านเหนื่อยครับก็เลยปล่อยงูเหลือมก่อนตั้ง
เออ
เอา
ท่าใหม่เ
เออสู้
ทางท่าไป
หงื่อแตกพอดีแม่บ้านก็เลยเอามือที่จับงูเหลือมปาดหน้าไปที
กันใหม่ เหงื่อแตก
ครับ
เนื้องูเหลือมนี่แตกคาหน้าเลย
อ่ะอันนี้มุกฉีกอันนี้มุกฉีก
แม่บ้าน แม่แม่บ้านคิดในใจมึงลอกคราบได้ด้วยเหรอไอ้ตัวนี้
<laughs>
โอ้ย
อันนี้มุกฉีก
เออ
มีปาดหน้าเนี่ยคิดไม่ได้เลยต้นอะไรมุกฉีก
อืม
ก็ให้ไว้เป็นวิทยาทาน
ไปละ อืม
เล่นอะไรได้ก็เล่นไปก่อน
ครับ
ครับผม
หลับอีกแล้ว
ยัง
สิบสามจุดสองแปดหนึ่งครับแท็กบี
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ตอนนี้ตรงโต๊ะพิธีกรนะครับเริ่มมีปัญหากับโทรศัพท์นะครับ
ครับ
มีการเก็บโทรศัพท์กันอย่างมิดชิดนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวโพสต์มันมาก เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
อะไรของแม่งก็ไม่รู้แม่งโพสต์จังเลยขโมยมือถือกูไปเนี่ยบ้าบอคอหอยขม
คือท่านวางพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ฮะ
นี่ดีนะครับสุคนธวาขอผมไว้
ว้า
ว่า
ขอโพสต์เอง
อืม
เฮ้ย รับชมกันต่อครับในรุ่นนี้น่าสนใจครับมีหลายๆคัน
ครับผม ครับ
เด็กๆที่ดูอยู่น้องๆที่ดูอยู่
อืม
พี่ผมอยากเป็นนักแข่ง Souped Up บ้างผมต้องทำยังไงบ้างอ่ะพี่โก้อธิบายน้องๆนิดนึงฮะ
ทำไงฮะทำไงได้บ้างฮะ
มึงดูกูด้วยกูทำอะไรอยู่
อืม
ก่อนมึงจะถามเนี่ย
<laughs>
ทำไมอ่ะ
เอ่อ หมายเลขสองหกศูนย์นี่ back up ได้นะครับ
ครับ
ที่สิบสามหนึ่งสามสี่ เอ่อเจ็ดสิบสี่ back up ได้หรือเปล่า
ใกล้เคียงครับ
ได้นะน่าน่าจะได้ครับอ่า
ได้ได้ได้น่าจะได้ฮะ
แต่ที่แน่ๆได้แน่ๆนี่ก็จะมีหมายเลขหนึ่งห้าสี่สุริยาอื้อนอกนี่ได้แน่ๆครับสิบสามสองสองเก้าอนุชาแช่บัวนี่ได้แน่ๆที่สิบสามสองสี่เก้า
ครับ ครับ
แล้วก็สุภวัฒน์ภูลสวัสดิ์เนี่ยได้แน่ๆครับ back up ที่สิบสามหนึ่งสองศูนย์
ครับ อ่ะเรามาดูคนนี้ครับหนึ่งหกแปดครับตินชาวไทยกีฬาวัยรุ่นบายอิสระครับ ใน track B ฮะ
มอนซ่าชอบแปะข้างหน้าเลยครับ
อืม
สิบสองแปดเจ็ดเก้าครับ
โอ้โห เวลาดีกว่าครับแล้ว backup ได้ด้วยครับ
อืม
อ่าประชาสัมพันธ์ครับเรียนท่านเจ้าของรถนะครับทอพุเท่าถอฐานเจ็ดศูนย์เจ็ดสามกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
รถสไลด์จะออกนะครับไปที่รถด่วนเลยนะครับถ้าท่านไม่มาขยับรถภายในสามนาทีสไลด์ปักเลยนะครับ
ครับช้อน
ปัก ปักเลยนะครับตักข้าวกินแล้วก็นั่งรอครับเมื่อไหร่จะมาวะ
ถึงว่าชงตักหลายรอบ
ครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดสามกรุงเทพมหานครครับทอพุเท่าถอฐานเจ็ดศูนย์เจ็ดสามกรุงเทพมหานครกลับไปที่รถตอนนี้ด่วนเลยฮะ
ครับ
หมายเลขหนึ่งหกแปดนี้ back up ได้นะครับสิบสองแปดเจ็ดเก้า
ได้ฮะ อืม
กิตวัฒน์แสงเสงี่ยมจากพีเดภูลทองนี่ back up ได้เช่นกันครับที่สิบสามสี่สามแปด
ครับ
ก็เหลือสองเจ็ดหกครับเหลือสองเจ็ดหกหนึ่งบ้านสวนครับ
หนึ่งบ้านสวน
กับสิบสามสี่ห้าเก้าเวลาของธนวุฒิครับ back up ได้มาก
ถ้าเวลาที่ผมเนี่ย ไม่เป็นทางการนะหนึ่งบ้านสวนที่อยู่อันดับหนึ่งตอนนี้
สุรินทร์ชนรากุลนะครับ
เริ่มแบ่งปันน้ำดื่มกันแล้วนะครับ
ครับผม อ่ะหนึ่งจุดเก้า
แจ้งข่าวนิดนึงครับ
อืม
เจ้าที่แจ้งมาครับ
ครับ
ในตู้คอนเทนเนอร์แอร์นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวนายอย่าเสียงดังนะครับ
เพราะว่า
พอฟังออกมาข้างนอกนี่หกสี่เอี่ยวอะไรกันก็ไม่รู้ครับ
หกสี่เอี่ยวน่าน่าจะเป็นอ่าหมายเลขทะเบียนรถ
อ๋อ
หกสี่เนี่ยเข้าใจได้
ครับ
อ๋อ
เอี่ยวเนี่ยกูว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
ในตู้คอนเทนเนอร์เล่นอะไรกันนะ
ถ้าไม่อยากให้มีเอี่ยว
อืมทำไม
ง่ายนิดเดียว
ทำไงฮะ
ยักไปหกสูงนี่ครับผม
ครับผม
อีกตู้หนึ่งนะครับใส่กระดาษปลิวเต็มหน้าตู้เลยนะครับ
ทำอะไร
น้ำเต้าปูปลาครับ
เสียใจด้วยออกเสือไก่กุ้ง
เอาไปลงทุนเรื่องบ่อกุ้งบ่อปลา
เออ
ครับ
ถ้ามันไม่ดี
อ่า
เออ
เลี้ยงเสือไว้สักตัวนึงก็ยังดี
ส่วนน้ำเต้าเป็นไงฮะส่วนน้ำเต้า
ต้องลดน้ำเยอะหน่อยช่วงนี้
น้ำ อ่า
นี่ฮะ สิบสองจุดหกสามเจ็ด ครับ
น้ำเต้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรจุดหกต่อชั่วโมง
backup ได้นะฮะหนึ่งบ้านสวน
backup ได้นะครับ สองหกสามเจ็ด backup ได้ส่วนต้นสิบสอง หกเอ่อสิบสองเก้าสามหนึ่งครับ ก็
อ่านี่ต้องดูก่อน
ได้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 ไหมทีมงาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ
ได้ครับสิบสองเก้าสามหนึ่ง backup ได้นะครับ
อืม
สำหรับต้น Data Tech นะครับ backup ได้นะครับ
อืม น่าสนใจ
เดี๋ยวทีมงาน
ดีมาก
ขอเวลา backup ด้วยอีกทีนะครับ
อ่าขอเวลาดีๆนะโอ้
หนึ่งชุดนะครับให้เปลืองกระดาษเล่นหน่อย
M
น้อง
M C M
น้องเขานั่งแลบลิ้นทำไมครับเนี่ย
เอ็ม ซี เอ็ม นะฮะกระเป๋าใบนี้ราคา เท่าไหร่ฮะ
M C M ใบนี้ถ้าเกิดซื้อที่เกาหลีอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะครับ
แล้วถ้าซื้อที่น้องซื้อมาเนี่ยนะฮะ
หมื่นกว่าบาท น้องน่าจะซื้อมาสี่ร้อยแปดสิบนะโอ้นี่บาทไทย
เหรียญนะฮะ
สไปเกิร์ลอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย มึงแดกทั้งวันเลยเนี่ยรถสายแดกเนี่ย
สไปเกิร์ลอีกแล้วฮะ
โอ้
ไม่ใช่ฮะคนละแก๊ง
เอาไม่ใช่ไม่ใช
โอ้ไม่ใช่คนละแก๊ง
ฮะคนละแก๊งฮะ
่
คนละแก๊งฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละแก๊งคนละแก๊ง
คนละแก๊งคนละแก๊ง
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
หนีเลยครับ
ไปไหนอะ
ซื้อโดนัท
ขึ้นมาเตะปากพิธีกรข้างบนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ใช้ได้ครับมุมนี้ใช้ได้
นี่ชี้แล้วมีใครบ้างไอ้ต้นใช่ไหมไอ้โก้ใช่ไหมไอ้ตาด้วยป่ะ
ได้ด้วยครับ
ไปเดี๋ยวพี่เคลียร์เองเดี๋ยวพี่เคลียร์เองพี่
อาจารย์อ้วนบอกว่าเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เนี่ยเมื่อกี้พี่ทำท่าเขย่าไฮโลด้วย
ใครใครใครทำท่าก็อยากให้เรา
โคตรโหดเลยนี่พี่ผู้ชาย
อ๋อ
เออ
เด็กง่วงครับ
เด็กเด็กเด็ก
ง่วงง่วงครับ
โอ้โหชุดเด่นมากนะครับเจนะครับ
สีชมพูฮะ
เจ
สวัสดีพี่ชบาแก้วครับผม
เฮ้ย
เจชุดเด่นเฮ้ยขนมจีนน้ำยาปูนี่กำลังใจหลักของมิคาโดะ
นี่ เอาแล้วครับ นี่
อ๋อ
เขา
ผมไปที่ร้าน
นี่เหรอ
นี่
เขา
อะ
เป็นไง
ไป
ยังไงยังไง
ลาดปลาเขา
อืม
อ่า
ผมจอดรถหน้าร้าน
อ่า
อ่า
กินขนมจีนสองจาน
อ่า
เป็นไง
ตามด้วยข้าวผัดปู
อ่า
เออ
ออกมาปั๊บรถหายอ้า
ข้าวผัดปูมีอยู่วันละเขาอะ
มีมีทุกอย่างเลยเป็นปูแบบมีหมดเลย นี่คือพี่แจง
พี่แจงพี่แจง
ใช่ป่ะพี่แจง
พี่แจงขนมจีน
พี่แจงน้องต้นเองน้องต้นเองน้องต้นเองอ่ะเขิน
ครับ พี่แจงขนมจีนนะครับ
พี่แจงนี่นี่นี่ท้องหรือมึงอ้วนครับพี่
อ้วนฮะ
อ๋ออ้วนนะครับ
นี่ฮะสรุป
ไปไปกินก็ต้องระวังนิดนึง
ทำไมครับ
นะครับมั่วบิน
มั่วพี่
ครับครับผม
ไอ้บ้าร้านเขาอร่อยมียำ
อ่ะ backup เวลาสรุปขึ้นมาหน้าจอแล้วครับ
ครับผม
backup ได้แน่ๆเนี่ยหนึ่งคือตรินชาวไทยครับสิบสอง แปด เจ็ด เก้า
ปัญญาสุวัฒนาครับ สิบสองจุดแปดแปดหก ครับ
อ่ะไม่ทันครับ เขาขึ้นมาให้อ่านให้จบไม่อ่าน
ไม่เป็น ไม่เป็นไร น้องมันปีแรก
ถ้าใครเห็นด้วยกับผมแฮชแท็กครับเกียรติทีมกราฟิกครับ
ว่า ครับผม
โอ้บ้าเหรอ
มาดูรุ่นต่อไปครับ
อ๋อลั่นยังไม่
ตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ใน Facebook Live แม่งคุยกันเองนะครับจีบขอเบอร์กันเละเลยครับผม
ครับ
เหรอนี่นัดทีมผัวกันนะครับ
โอ้ตายแล้วฮะ
นี่รุ่นของโปรพันห้าเทอร์โบครับพี่
ครับ น่าจะมีที่อุบลจะไม่พลาดเลยน้องพัชรินสร้างสนามเลยครับเดี๋ยวเราจะไปอุบลนะครับ
ครับผม
ครับ
อืม
อือหือ
เกียรติไอโก้เฮ้ยมีคนแท็กอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มีมึงมั่ว
นี่มีคุณอัตพลคุณสา
มี
อ๋อไอ้นี่แชมป์โลกเจ็ตสกี
เนี่ย ต่อแชมป์โลกเจตสกี
อ๋อเพื่อนนะเพื่อนนะ
เพื่อนกันเพื่อนกันแชมป์โลกเจ็ตสกี
อ่าคุณปฏิพันธ์ส้มนี่ยังอยู่หรือเปล่าฮะ
ไปแล้ว
คุณออยบอกว่าเกลียดผม
ครับ
เกลียดผมก็เท่ากับเกลียดทุกคน
ครับ
ทำไมอ่ะ
งั้นเราก็เงียบดีกว่า
อ่า
เฮ้ย
เอาเยอะเหรอ
เล่นแม่งกลับบ้าง
เออ
ไอ้นี่ก็หาพวกตลอด
ขอสามคำแม่กับแชมป์โลกเจ็ตสกีหน่อย
ว่า
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเฟซพัง
อย่า
อย่าไปเล่นมันเลย
ก็เข้าไปดู Facebook ของโก้ได้ครับไปไป
ครับ
ขอเสื้อขออะไรได้หมดเลยนะครับ Facebook ของโก้ก็คือถาปนวัฒน์โกโก้นะครับเข้าไปดูได้เลย
เขารู้หมดแล้ว
เขาก็รู้หมดแล้ว
อืม
Honda City
ประตูปิดไปแน่นนะฮะ
ไม่เป็นไรครับไปทั้งประตูไปสุดทั้งร้านฮะ
อ๋อ
ครับ
สู่ทางร้านแล้วเหรอคือมึงมีข้อผิดพลาดเลยมึงก็บอกสู่ทางร้านสู่ทางร้าน
สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามแปด
ครับ
สิบเอ็ดเจ็ดสามแปด
ได้ไหมฮะ
ได้ไหมทีมงาน
อ่ะทีมงานไปกินข้าวหมดแล้วฮะ
ได้ไหม โอเค backup ได้นะครับ เบอร์หลักห้าหมายเลขสองห้าเก้า backup ได้นะครับที่สิบเอ็ด เจ็ดสามแปดครับ
นี่ฮะหนึ่งแปดเก้าชายสวัสดีครับจากทีสปีดแอนด์เจหนิงผู้หญิงก็ซิ่งได้
อ่า โอ้โหผู้หญิงก็ซิ่งได้
นี่
ดูเป็นไงดูยืนกอดอกรอเลยเป็นไง
สุดยอดชายสวัสดี
ครับ นี่ครับยาง Tri-Eight ครับ ขอบคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะครับสปอนเซอร์ใจดีชุดขยายความจุกระบอกสูบครับเครื่องยนต์ แอล สิบห้า แล้วก็เครื่องยนต์ Isuzu สี่ เจ เจ นะฮะ
โอ้โหเป็นไงถ่ายรูปนี่นี่นี่สัมภเวสี
ขอบคุณมาก โอ้ย อาจารย์เพชรนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับ
อาจารย์เพชร เอ เอ็ม พี ซาลูนนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีที่ว่างแล้วนะครับอาจารย์เพชรนะครับ
ฮะ
ไม่มีที่ว่างที่จะสักแล้วนะครับ
ครับ
แม่งเต็มไปหมดแล้วครับรอยสักนะครับ
อ้าวนึกว่าใส่เกงขายาว
อันนี้ไมเคิลแจ็คสันมันไม่ใช่หรอบูโน่มาฮะ
อืม
อันนี้พี่บูโดมาธรรมดา
อะไรฮะ
บูโน่มาเลยฮะ
มาบ้างไม่มาบ้างกูดูแล้ว
เอามาเอามานะครับ
เติมเติมครับเติมครับ
เมียวครับเมียว
ทำไมแก้วเขาสั้นจังเลยฮะ
เมียวครับนั่งดีๆลูกแต่วงจะออกก็ลูกเออเออนั่งดีๆลูก
เออเอออ่ะเราตรงนี้ชัดเลยฮะตรงนี้หนักเลยฮะ
แต่วงจะออกก็ลูกเออนั่งดีๆลูกเมียวเออแต่วงจะออกก็ลูก
อืม
ทำไมพี่รู้จักผู้หญิงเยอะจังครับพี่โก้พี่เป็นคนเจ้าชู้เหรอครับ
เมียวนี่เป็น
คุณฝนเขาถึงระแวงคุณอยู่ตลอดเวลาครับ
มึงเล่นแล้วมึงเล่นแล้ว
ขยี้
คุณเป็นคนเจ้าชู้เหรอครับ
ขยี้
ไม่ใช่เมียวนี่เราทำงานกันตั้งแต่สมัยมอเตอร์แทร็ก
อืม
อืม
แล้วยังไงก็เห็นเพื่อนเหมียวคุณก็เล่นเพื่อนเหมียวด้วย
ไม่เคยไม่เคยผมไม่เคยนอกใจเมียครับคุณอย่า
โอ้โหสิบ
โอ้โห
คือคุณเขียนยังไงเนี่ยเมียผมรู้ครับผมเป็นคนยังไง
ดูภาพช้าครับกับชายสวัสดีครับเวลาที่เข้าไป สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เก้า ครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เก้า
backup ได้ฮะ
ได้เวลานี้ไปเลยนะฮะ
ครับ
คุณต้นคุณจะเขียนครอบครัวผมแตกแยกไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าขาวๆไม่ใช่สเปคผม
อืม
อ๋อ
ผมชอบผิวน้ำผึ้งฮะ
น้ำผึ้งเอ่อสินน้ำผึ้งพระจันทร์นะฮะ
นะครับ ครับ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนน้ำผึ้งพระจันทร์คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเล่นอะไรของมันไม่รู้
อ้าวนี่พวกกันแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเค
เมื่อกี้กล้องตัดมาประมาณสองวิปุ๊บเราไปเลย
ปรเมศกระจ่างวุฒิครับ
ปรเมศ หนึ่งศูนย์สี่ครับ
มิคาโดกาลาโมเทค
อืม ก็เป็นเสียงของเวฟพัน อาร์ อาร์ นะครับ
พี่
นี่
ที่
โก้เมียเยอะกิติพงศ์บอกมา
ไม่มีผมไม่มีเมียเยอะ
มี
สวัสดีคุณเบนซ์สลิมครับเบนซ์เดมอนครับ
บ้าคุณเบนเดมอนมาฮะ
มาดูใน Facebook
คุณเบนเดมอนนะครับขอตั้งแต่รู้จักกันสองสามปีที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยได้บัตรเหล้าสักที
ครับนี่ครับผมมา
มาอีกแล้วครับพาด้านะครับ
พาด้าครับ
ปลาดาว
ปาดาวครับผม
ปาดามาอีกแล้วนะครับ
นี่นะฮะ
โอ้โหแน่นปักเลยนะครับ
สามสาวนะครับ
อืมทีสเกิร์ต
ทีสเกิร์ตโอ้โหโคตรเก่าเลยครับผม
โอ้โหโคตรโบราณเลย ทีสเกิร์ตแม่งลึกมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ข้างๆนี่
พี่เดี๋ยวบอกเลยนะว่าวิธีการเนี่ยถ้าเกิดกล้องจับไปแล้ว
อืม
พี่เบือนหน้าหนีเนี่ย
อืมยิ่งจับ
แล้วเป็นผู้หญิง
อ่าขยี้หนักครับ
อืม
มันจะเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนเราบุกไปที่เขาแอบขายประเวณีกันอะ
<laughs> ไม่ใช่
อ่า
พี่อย่าไปเบือนหน้าหนีดิ
ไม่ใช่
สู้กล้องเลยพี่สู้เลยสู้เลยสู้เลยยิ้มมาเลยยิ้มมานี่ยิ้มมาชูสองนิ้วก็ได้นิ้วกลาง
ไม่ใช่ต้องสู้กล้องเอ อ ถ้าเจ๊ถ้าเจ๊ชูสองนิ้วทุกอย่างจบเลยเจ๊
อ่าเนี่ยจบจบเห็นป่ะจบ
อ่าพี่ผู้ชายจบแล้วเหลือแต่พี่ผู้หญิง
อ่าพี่ผู้หญิงพี่
เออ
อ่าพี่ผู้หญิงชูสองนิ้วครับอ่า
ผู้หญิง อ่าเอาพี่ผู้หญิงเสื้อเหลืองชูสองนิ้วแต่ขอเป็นนิ้วกลางสองข้างครับผม
ขอเป็นนิ้วกลางครับขอเป็นนิ้วกลางครับขอเป็นนิ้วกลางครับขอเป็นนิ้วกลาง
นี่ อีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งครับ
ไม่เล่นวะ
เฮ้ยไม่เล่นเว้ยไม่
เออ
ไม่เล่นวะ
เล่นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครียดด้วยเครียด
บอกเพื่อนเล่นมึงเหรอ เอออ่ะเดี๋ยว
เครียด
ด้วยเอา
แต่ยิ้ม
ด้วย
เครียดด้วย
ยิ้มมุมปากนะ
เครียดด้วย
ยิ้มหมอยิ้มหมอยิ้มป่ะ
ยิ้มยิ้มมุมปากอยู่
คุณพี่ผู้หญิงเสื้อขาวกระดูกหมูไม่คลายออกครับพี่
อ้อยบ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันฟันเขาฟันเขาไม่ได้กระดูกหมูเออ
อ๋อ แล้วเข้ามาว่ะ
พี่ผู้ชายสามคนนี้ก็ทิกแท็กโทใช่ไหม
ใช่โอ้โคตรเก่าเลยครับผม
โอ้เก่าพอกัน
มึงไม่เอาอิทธิไปพลังกูลด้วยล่ะ
อ๋อเก็บตะวันนะ มา ดู กัน
หืม ดู
นี่เบนเดมอนบอกจะไปวันไหนบอกเลยครับ
นี่
พูดอย่างเงี้ยมาสามปีแล้ว
เราได้ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสลิมออนิก ต้นกับโก้เคยเข้าไปแล้วแต่เขาไม่รับพนักงานสับเยี่ยวเพิ่มแล้วนะครับเราพยายามยื่นใบสมัครอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับ
ครับ ครับ ปรเมศกระจ่างวุฒิครับ สิบเอ็ด แปด สาม เจ็ด backup ได้นะครับ
ครับผม
สิบเอ็ด แปด สาม เจ็ด backup ได้นะครับ
อืม
สวัสดีน้องวินครับผม
ต่อไปเป็นหมายเลขหนึ่งสี่สามสุภวุฒิภูลสวัสดิ์จากคาช็อปฮะ เวลารอบที่แล้ว สิบสอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ตั้งเวลาบัญญัติยางเอาไว้นะครับ
ครับ
รอบนี้จะ backup ได้หรือไม่
คาช็อป
ไซส์เล็กแต่ X size นะครับในรุ่นนี้
แหม่ ไม่ธรรมดา
กล้องสิบเอ็ด
หนึ่งจุดเก้า แต่งตัวเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า
นี่ฮะ
ดี ดี ไอ แต่งตัวเลย Super โฟร์ เอ็น เอ นำรถเข้ามาเลยครับ
ครับ
Super โฟร์ เอ็น เอ นำรถเข้ามาเลยครับ
มาแล้วนะครับทั้งสองท่าน
คือใครครับ
เขาคือคุณสมถุยกับคุณเสลดศักดิ์นะครับ
ไม่ใช่
สวัสดีพี่สมถุยและเสลดศักดิ์ครับ
ที่วันนี้มา สังเกตการณ์นะครับผมผมโก้ครับผมโก้
อืม อืม ผมต้นครับ
มีอะไรเคลียร์กับโก้ได้นะครับผม
ผมจิมมี่ครับ
ดีผมรอด
Super โฟร์ เอ็น เอ กับ Super Six ขับเคลื่อนสองล้อนำรถเข้ามาเลยครับ Super โฟร์ เอ็น เอ กับ Super Six ขับเคลื่อนสองล้อนำรถเข้ามาเลยครับ
ครับ หนึ่งเก้าแปดคันนี้ครับ จากอู่ตะพูนนะฮะ ทีมอิสเลตลาดไทยเลฟโซ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ บาย อุตพูนครับ ธนกรโตดำรงกุล
ฮะ โอ้ชีวิตนะเนาะ รถทำเป็นล้านใส่เกียร์ถอยหลังสักอันก็ไม่ได้นะต้องเข็น
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นสไตล์
เข็นเข็นครับ เข็นต้องไฟ ไฟแตกที่มืออีกครับ
แตกไปโรงพยาบาลอีกเย็บอีก ตอนรับเซเลบริตี้ด้วย
ใครครับ
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
มาแล้วครับคนนี้เขาอยู่ในวงการ Motorsport ตลอด
เขาใครครับ
อืม
ต้อนรับคุณนาธานโอมานด้วยนะครับ
โอ้ ระวังเป่าตังค์ด้วยครับผม
มาพูดเรื่องจริงตลอดเลย
โหระวังเป่าตังค์ด้วยครับ
ครับแล้วคุณนาธานโอมานด้วย
ครับผม
นะครับ โอ้มาแล้วนะครับคุณนาธาน
นั่งอยู่ตรงไหนฮะ
แล้วก็สวัสดีพี่ไอครับสวัสดีพี่ไอกับพี่อุ๋ย
นั่งนั่ง พี่ไอมาด้วย
พี่ไอกับน้องอุ๋ยอะ
พี่ไอกับน้องอุ๋ยนั่งรถตู้คันเดียวกันมานะครับ
ครับผม น้องอุ๋ยลงมาพี่ไอลงมาตาเขียวคู่เลยครับ
ครับผม
เหมือนนัวอยู่ในรถครับ
ครับด้วยฮะด้วย เออน่าสนใจ
มาบุรีรัมย์ครับแหมมาดูรถด้วยนะครับ
ครับผม วันนี้เน็ตไอดอลก็มาแล้วหนึ่งคน
ไอดอล
ใครอ่ะ
คุณแมนฮะคุณ
แมน
ไหนอ่ะ
แมนไทยเรซิ่ง
มาตอนนี้อยู่ไหนครับพี่แมนเนี่ย
น่าจะกลับโรงแรมนอนแล้วมั้งครับ
โดนไอ้โดนไอ้บางอุ้มมาแล้วฮะ
ไปไปอีกแล้วเหรอ
โดนแดดมากไม่ได้
อ๋อแพ้แสง
ครับดาราฮะ ใครบอกมันว่ามันเป็นเน็ตไอดอลอะ
อือ
ได้รับความนิยมเยอะ
สิบเอ็ดเจ็ดห้าสี่ครับ
หือ อูตะพูนนะ
backup ไม่ได้นะครับ backup ไม่ได้นะครับ ต่อไปอัจฉริยะแก้อัจฉริยะแก้สาวที่มองตรงยังไงก็ backup ไม่ได้ครับเพราะว่าวิ่งอยู่ยี่สิบสองรอบนี้ยังไงก็หัวเต็มเสียงครับก็คือตั้งเวลาไว้ก่อนแล้ว
เพราะว่า
ตั้งเวลาใหม่
เดี๋ยวมาเก็บรอบสามอ่า
อืม
ล้วงกันแล้วครับล้วงกันแล้วครับ
อะไรครับ
ล้วงล้วง
ล้วงอะไรครับ
ล้วงขนมแล้วก็ดูดดูดครับดูดแล้ว
อ๋อ
ดูดดูดครับดูดจว
ดูดดูด
ดูดอะไรฮะ
บ
S
จวบ
นี่
โอ้แล้วก็
คุณพี่ท่านนี้ดื่ม S อีกท่านหนึ่งดื่ม
เออ
M X L
ตบหัวโชว์ด้วย
ครับ
เอ้ยมุกกูไม่ได้เลยเนี่ยจังหวะแม่งไม่
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
มา
S M X L
มีตบหัวโชว์ด้วยนะครับโชว์ความเหนือชั้นนะครับ
อืม
นี่แล้วโชว์เก่านะครับ
นี่ คาช็อปไม่ได้ใช่ป่ะคาช็อปอ่ะ
หนึ่งเก้าห้าเวลาเท่าไหร่
ไม่อะไรงงหมดแล้วเนี่ย อ้าวแล้วคุณ หนึ่งสี่สามมาได้ไหม
On board ครับตอนนี้ครับ
หนึ่งสี่สามไม่ได้
อีกหนึ่งมุมที่หลายคนชื่นชอบครับ
ภูทองไม่เข้า อ้าวภูทองไม่เข้าก็เจ๊งเลยดิ
สองเจ็ดเก้าครับธีรยุทธ์
อูตะปูได้ใช่ไหม
ตนิกุลครับหนุ่มบ้านสวนบางมดเรซิ่งทีมครับ
เจ็ดหกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
แล้วรอบที่สองวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
มาแล้วครับ ดีครับเรื่อยๆครับไหลมาแล้วมอบเข้าไปครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเก้า ครับ speed อยู่ที่ สองร้อยสิบหกจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ น่าจะพอใจนะครับ
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จสิ้นกันไปแล้วอีกหนึ่งรุ่นครับต่อไปกำลังจะเข้าสู่รุ่น เก้า ท่านผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปแล้วอีกหนึ่งรุ่นครับกำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งรุ่นครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power by บี อาร์ ซี Crush and Attack Force นะครับ
ครับ
ก่อนจะเข้าสู่การถ่ายทอดสดในรุ่นนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจ
อืม
เจ็ดวันเดี๋ยวเรากลับมา
เป็นภาพที่สวยงามที่สุด
เฮ้ย
อืม
เป็นสิ่งที่คุณต้องดูเป็นสิ่งที่น่าดูมากกว่ารถแข่ง
จริงเหรอ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสู่ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับ
ครับ